คลิปใหม่มาแล้ว
โอ้ย เพชรบุรียังมืดอยู่เลย ใต้มืด ตื่นเช้าครับ เหนื่อยกับงานของพี่ก้องห้วยไร่เกินไปครับ มันแห้งมันก็เลย <laughs> หลับไปครับผม อุทัยธานียังมืดอยู่ ว้าว ฟ้าสว่างแล้วครับที่นี่ สมัยนี้ดีขึ้นเยอะครับ มีเสาไฟฟ้าไฟฟ้าเข้ามา เออ บรรยากาศก็ เจริญขึ้นครับ เจริญหูเจริญตา อันนี้คือทุ่งนาของปังปอนนะครับ ปังปอนที่เป็นเชฟของเบิ้ลปทุมราช ปังปอนที่เป็นพ่อครัวแล้วก็เป็นบริการเวลาไปคอนเสิร์ต อันนี้คือนาของเขา สมัยนี้นากลายเป็นบ้านไปแล้วนะครับ มันเป็นนาคือเก่าเด้ นากลายเป็นบ้าน ส่วนเลี้ยวขวาไปนี้นะครับ เลี้ยวขวาไปนี้คือนาของเบิ้ลปทุมราช ที่ตอนเด็กๆ จะมา เอ่อ เล่นอยู่นี่แหละครับ มากินมานอนอยู่นี่แหละครับ ของผมยังเป็นทางแดงอยู่เลย ของผมยังบ่ทันเจริญเด้อ ยังเป็นทางแดงอยู่เลย นี่ฝั่งฟ้า นี่ครับหน้าพอ ยังเป็นทางแดงอยู่เลย ข้าเจ้าได้คอนกรีตไปแล้ว ไม่รู้ว่าตาเจ้ยแกมาทุ่งนาหรือยังนะครับ ปกติแกจะไปยามกุ้งก่อน นี่ไงทุ่งนาของฉัน มียามเฝ้านามันขี่ยาน จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ มึงคิดว่ากูเป็นโจรบ่ เราจะมี ควายที่เราซื้อไว้อยู่ประมาณ เหลือตอนนี้ประมาณสี่ตัว นอกนั้นพ่อเราขาย ใส่เงินรถแล้ว แสดงว่าพ่อยังเจอท่านเนี่ยมาหน้าได้เนี่ย นี่ไอ้ที่อยู่ นั่นก็คือแม่มูล่า ควายที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็ ลูกสาว ที่ผสมพันธุ์ออกมา แล้วก็ พ่อ ตัวใหญ่ก็คือเจ้าดิโก Hello my friend what good morning Hello ดิโก สบายดีไหมลูก จังหวะนี้เขาก็ต้องปักครีมแล้วปักตะกร้าเลยดีกว่า คนเบิ่งหลายแล้วเขาเริ่มขายของดีกว่า Hello my friend you okay เบิ่งหน้ามัน ถ้ามันพูดได้มันจะบอกว่ามึงใครอ่ะ มึงใคร มันคือใคร มันคือใครอ่ะ แล้วมึงถ่ายกูทำไม มึงใคร ป้าควายงง มึงใครอ่ะดูหน้ามัน What มึงใคร แสดงว่าตาเจ้ยยังไม่มา หายากนะที่คนเทียนนี่คุยงงได้เนี่ย แต่สู้สิงงกูหาจะแตกหยังเกาะฮะ กูแค่บ่ได้มาเกียห้ำสวยซื้อสู้สิงงเห็นหยัง คืนนี้ทำงานครับคืนนี้มีไลฟ์ คืนนี้มีไลฟ์ครีมบีไว้นะครับเวลาน่าจะประมาณ สองสาม ทุ่ม ผมบินกลับ ก่อน Hello my มันลวดระเบิด Hello my friend ทุกคนเคยคิดบ่ครับว่าทุกครั้งที่เรากำลังวิ่งหาความสำเร็จในเมืองใหญ่ บ้านเรา ยังเป็นพื้นที่หนึ่งที่สบายใจที่สุดเวลาที่กลับมาบ้าน บรรยากาศเก่าๆท้องทุ่งนา ธุรกิจที่ ดีที่สุดของครอบครัวผมก็คือ ความสบายใจ และก็ความสุขที่มาจากธรรมชาติ แทบบ่ได้วิ่งหาหยังเลย อันนี้ลงมาหาพ่อเร็ว จำพ่อได้ปะเนี่ย พี่โก้ นี่ลูก พี่โก้ มานี่มา มานี่ แจ้งครับที่นี่อากาศดีมาก แสดงว่าพ่อผมท่านไหนมา ผมมาก่อน แป๊บนึงลืมปิดไฟ ลืมปิดไฟรถเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้ คืนนี้เจอกันที่ไลฟ์ TikTok นะครับ บีไว้นะครับใครที่ได้ไปล็อตแรกแล้วนะครับอย่าลืม รีวิวหรือทำคลิปนะครับได้เป็นพันธมิตร partner พร้อมเด้อได้เงินเปอร์เซ็นต์จากเบิ้ลปทุมราชน้ำ ของดีครับผมก็ใส่อยู่ ติดไฟเออเออลวดลวดลวด อุ๊ย เชี่ย เชี่ย ลืมที่กุญแจ โอ้ ลืมที่กุญแจ ไฟฟ้ายางจวดเลยวะ Hello from Thailand ให้ต้นมาส้นเจ้าของหัน ผู้หญิงใช้ได้ครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้ ไม่เสียเบิ่งน้องว่าซื้อหยังแน่ เดี๋ยวจะแนะนำน้องให้รู้จัก ตัวใหญ่นี้ชื่อดิโก ตัวรองลงมาแม่มูล่า ลูกสาวของเขาอีกสี่ห้าตัว บางตัวเป็นควายบ้านนะครับ แต่บางตัวเป็นสายพันธุ์มูล่าผสม แต่ก่อนมีหลายตัวมาก สิบสาม สิบสี่ตัว แต่ว่าพ่อผมอ่ะ เราขายออกเพราะว่าเอาเงินไปใส่หนี้ค่าเหล้าให้ลูก เพราะว่าทุกครั้งที่ลูกกลับมาบ้านเนี่ย ลูกสิมักเซ็นเหล้าไว้แล้วก็ปล่อยให้พ่อจ่ายให้ พ่อก็เลยตัดสินใจบอกว่าโอเค โอเคเลยนะ เดี๋ยวกูจัดให้ แล้วก็เลยขายทุกอย่างที่ผมซื้อให้เรา เพื่อมาใส่หนี้ค่าเหล้า นี่แหละครับคือที่มาของควายที่มันเหลือหน่อย ตัวน้อยแนมกล้อง ตัวน้อยชื่อว่า ลูซี่ครับผม ชื่อลูซี่ งง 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 ขอหัวใจให้น้องแน่ น้องน่ารักบ่ล่ะ ตัวน้อยชื่อลูซี่เนี่ย ตัวนี้ลูซี่ ตัวน้อยลงไปอีกนั่นชื่อนั่น กังหันลม ตัวนี้ชื่อกังหันลม เป็นงัวพันธุ์ผสม เป็นผสม คุณแม่ชื่อมูล่า คุณพ่อชื่อดิโก เอื้อยใหญ่ชื่อนางโลม ชื่อหยังแหน่ก็จำบ่ได้แล้ว เบิ่งแหน่หน้าตาคือผู้ใดแหน่น่ะ มูล่าคนสวย คนสวย สวยจังเลย ลูซี่ขึ้นกล้องมาก ใช่ตัวใหญ่เขาเหมือนกระทิง ผมอยากย่างไปไกลมันอยู่แต่ว่าผมบ่หัวมันจับผมเดี๋ยวผมอยากมันส้นผม อันนี้เป็นทุ่งนาของเบิ้ลฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นของ คุณแม่ของมินตราหรือว่าอ้อมกับแอ้นะครับ นี่จะเป็นนาอยู่ใกล้กัน ถนนจะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้เลย ท้องทุ่งนาของเราบรรยากาศ ยังยังไม่หายงง โอ้โหแทบสงสัยว่ามึงคือใครอ่ะพร้อมกันเลยน้องสงสัยว่ามึงคือใคร เอ้ฮัลโหล my family ลูซี่มึงโอเคป่ะเนี่ยลูซี่ลูซี่งงหยังลูกงงอะไรชีวิตบอกยังแล้วนี่แม่บอกอย่าไปเสือกเรื่องเพื่อนลูกแม่บอกลูกว่าอีหลาไปไปอย่าไปเสือกเรื่องของชาวบ้านลูกไปไปอย่าไปมองมันเดี๋ยวมันได้ใจไปหาพ่อเราดีกว่าลูกไปพาพาพาพ่อพาลูกกินไอ้นั่นมันคือใครโคตรภูมิใจเลยตื่นแต่เช้ามาหาพ่อแต่พ่อยังไม่มาโอเคซ้ำนี่แหละบ๊ายบายเดี๋ยวทำคลิปดีๆไปลง TikTok ก่อน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ